วันที่ 30 พฤษภาคม ถ้าย้อนไปเมื่อ 96 ปีที่แล้วนะครับ พ.ศ. 2457 เป็นวันเปิดวันแรกที่ให้บริการรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ หลากหลายเรื่องราวความสำคัญของโรงพยาบาลแห่งนี้ เราคงจะมาพูดคุยกันในเวลาเพียงไม่กี่นาทีไม่จบแล้วฮะคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามผมได้รับโอกาสดีนะครับในการเข้าไปชมหลายแง่มุมที่น่าสนใจของโรงพยาบาลแห่งนี้ โดยท่านรองผอ.โรงพยาบาลนะครับอาจารย์สมรัตน์จารุลักษณานันท์ได้พาไปเยี่ยมชม ติดตามพร้อมกันในช่วงเล่าเรื่องเลยครับ คุณผู้ชมครับป้ายที่อยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นป้ายที่จารึกตัวอักษรบ่งบอกประวัติความเป็นมาของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไว้นะครับ ติดตั้งมา 96 ปี เก่าแก่เท่ากับโรงพยาบาลแห่งนี้ ถ้ามาใช้บริการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วมาที่ตึกอำนวยการชั้น 2 มาอ่านป้ายที่นี่นะฮะก็จะรู้ถึงประวัติความเป็นมาทั้งหมดเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณชั้น 10 ของตึกภปร.โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับถ้าเราดูในวันนี้เนี่ยก็ยังมีร่องรอยความเสียหายในช่วงระหว่างการชุมนุมที่ผ่านมาให้เห็นอยู่นะครับนี่เป็น รอยกระสุนที่ถูกยิงมาถูกที่กระจกหน้าต่างเนี่ยนะฮะถ้าเรามองจากวิวตรงนี้ไปนะฮะอาจารย์ก็จะเห็นบริเวณบรรยากาศของพื้นที่ใกล้ๆนะฮะสวนลุมพินีพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 ด้วยนะครับซึ่งพระองค์ท่านทรงมีความสำคัญกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มากนะครับอาจารย์
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เป็น องค์พระผู้สถาปนาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ มีจุดประสงค์เพื่อสร้างโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระบรมราชชนก คู่กับสถานเสาวภาซึ่งเป็นสถานที่เฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีของรัชกาลที่ 6 นะครับ ตลอดเวลา 96 ปีที่ผ่านมาก็ได้ให้บริการผู้ป่วยมาแล้วนะฮะในลักษณะผู้ป่วยนอกกว่า 45 ล้านราย นะครับแล้วก็เป็นสถาบันที่มีทำให้มีการบุกเบิกในการรักษาพยาบาลในด้านต่างๆนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในสถาบันหลักที่ มีส่วนในการผลักดันให้การแพทย์ของประเทศไทยเจริญก้าวหน้าครับ
หลายคน อาจจะ ยังไม่ทราบว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไม่ใช่ รัฐบาล ไม่ได้เป็นเอกชนด้วยแต่เป็นหน่วยงานเหมือนกับหน่วยงานสำหรับประชาชนจริงๆใช่ไหม
ครับ อันนี้เป็นสถานะภาพพิเศษนะครับเนื่องจากว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ครับ
เป็นโรงพยาบาลซึ่งสังกัดสภากาชาดไทยนะครับแล้วก็สภากาชาดไทยเนี่ยเป็นองค์กรในระดับนานาชาตินะครับซึ่งจะปฏิบัติจะมีภารกิจหรือพันธกิจในการให้บริการนะครับ
ฮะ อืม
ด้านมนุษยธรรมนะฮะโดยยึดหลักสากลนะฮะและองค์กรกาชาดเนี่ยจะต้องมีหนึ่งเดียวในแต่ละประเทศ
ครับ ฮะอืม ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยจะต้องดำรงไว้ซึ่งความเป็นกลาง
ฮะ
แล้วก็ให้บริการแก่ผู้คนนะฮะโดยไม่เลือกเชื้อชาติวรรณะนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งในเวลาสงคราม
ครับ มีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเข้ามาบ้าง
ปัจจุบันเรามีเครื่องแมมโมแกรมนะครับหรือเครื่องตรวจมะเร็งเต้านมนะฮะที่ทันสมัยที่สุดในประเทศนะครับมี
ฮะ ครับ อืม
ห้องปฏิบัติการ โรคหัวใจหรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียอาคเนย์นะครับหรือว่า
ฮะ โอ้
ศูนย์ไตเทียมนะครับซึ่งมีเทคนิคการรักษาที่ครบวงจรและทันสมัยที่สุดในเอเชีย
ฮะ ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในห้องเขาเรียกว่าเป็นอะไรฮะอาจารย์ห้องผ่าตัดหัวใจ
ห้องสวนหัวใจ
ฮะ
ห้องสวนหัวใจ
เครื่องไม้เครื่องมือก็มีราคาแพงมาก
ฮะก็ห้องหนึ่งก็เฉพาะตัวเครื่องเอ็กซเรย์อย่างเดียวก็ประมาณ50 ล้าน
อืมครับ
นะครับ
ถ้ามองเข้าไปเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพสดๆตอนวันที่เรามาถ่ายทำกันนะฮะกำลังมีการผ่าตัดหัวใจ ให้กับเด็กอายุ2 ขวบ
อันนี้ก็เป็นเด็กที่ห้องนี้เราจะเรียกว่าไม่ถึงกับเชิงผ่าตัดแต่ว่าเป็นการทำบอลลูนขยายลิ้นหัวใจ
อืม
นะซึ่งเป็นโรคลิ้นหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิดมีลิ้นหัวใจตีบ
ครับ
นะ
มาใช้ห้องที่เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยราคาแพงขนาดนี้เนี่ยแต่ค่าบริการอะไรเราก็หลักปกติอะไรทั่วไปอย่างนี้
ก็เหมือนปกติฮะก็ส่วนใหญ่ถ้า ผู้ป่วยบัตรทองก็จะ เราก็จะมี ทำได้ ทันทีจริงๆค่าใช้จ่ายตรงนี้แพงนะแต่ว่า
ฮะ
ส่วนใหญ่แล้วเราก็มักจะ ทำได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร
ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทยจริงๆนะฮะที่โอ้โหโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พัฒนามาได้ขนาดนี้แล้วก็เนี่ยแหละฮะกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่97ท่ามกลางความเก่าแก่เกือบ100 ปีของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชม แต่ว่าขณะนี้ผมยืนอยู่ในห้องฉุกเฉินที่ครบวงจรแล้วก็ทันสมัยที่สุดของประเทศไทยนะอาจารย์
แห่งหนึ่งในประเทศไทย ครับเนื่องจากว่าเรามีความเพียบพร้อมทางด้านแพทย์พยาบาลนะครับและบุคลากรในการที่จะรับสถานการณ์ฉุกเฉิน
ครับ อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเราอยู่ในใจกลางของกรุงเทพมหานคร
ครับ
และรอบๆเราเนี่ยเต็มไปด้วยสถานทูตนะครับในบางครั้งเนี่ยก็จะต้องเตรียมรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเวลามีพระราชอาคันตุกะหรือว่าประมุขจากประเทศต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องสร้างห้องฉุกเฉินขึ้นรองรับ
ฮะ อืม ครับ